สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับ Ton Gomoot ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านเลยนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ support ต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยนะ คลิปนี้เรามา pick a card กันในหัวข้อที่แรงๆว่าสิ่งที่สะท้อนกลับหาพวกไม่หวังดีต่อคุณในตอนนี้นะครับ ตั้งจิตให้นิ่งนะครับ เรามาเลือกกองไพ่กันเลย กองที่1กองที่2สิ่งที่สะท้อนกลับหาพวกไม่หวังดีต่อคุณ ให้เวลาคุณเลือกกองไพ่นะครับโอเค เมื่อเลือกกองไพ่กันได้แล้วไปฟังคำทำนายกันนะครับ คลิกที่ตัวเลขของแต่ละกองไพ่ได้เลย ไปฟังคำทำนายกันคนที่เลือกไพ่กองที่1เรามาดูกันว่าสิ่งที่สะท้อนกลับหาพวกไม่หวังดีต่อคุณ ตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้าง เวรกรรม ไม่หวังดีต่อคุณยังไง กระทำกับคุณว่ายังไง รับไปอย่างนั้นเลย ไม่มีน้อยไปกว่านั้นนะครับ คิดรุนแรงต่อคุณแค่ไหนก็รับไปเท่านั้น กระทำกับคุณไว้รุนแรงยังไงก็รับไปอย่างนั้น ไม่มีการลดหย่อนใดๆทั้งสิ้น คนเหล่านั้นนะครับ จะต้องได้ลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งที่ทำให้เขาต้องเสียเงิน เสียเวลาไปมากมายกับสิ่งเหล่านั้น ดีไม่ดีอาจจะไปยุ่งกับเรื่องกามราคะ แล้วก็ความลับจะถูกเปิดเผยแบบหมดเปลือกเลย ความลับในทางที่ไม่ดีจะถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือก <coughs> จากที่เป็นที่รักก็ไม่เป็นที่รักนะครับ จากที่อยากจะโดดเด่นก็ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้รับการยอมรับ ไม่ได้เป็นจ่าฝูง ไม่ได้รับ การเป็นที่รัก ไม่ได้รายล้อมด้วยผู้คน ที่หวังดีต่อเขาอย่างที่เขาหวังนะครับ หรือเคยมีก็จะไม่มีอีกต่อไป นะครับ อันนี้เรียกว่าราบคาบเลยก็ได้นะครับ สะท้อนกลับเราก็โดนเองอย่างราบคาบเลย นะ เรื่องความเจริญก้าวหน้าเรื่องอำนาจบารมี ก็หายนะครับ เอาทีละอย่างเนาะอำนาจบารมีหาย ชัยชนะ เหนือศัตรูคู่แข่ง ไม่มี นะครับ ร่างกายไม่แข็งแรง และโดยเฉพาะถ้าเกิดว่ากระทำยำยีคุณด้วยวิธีเหนือธรรมชาติหรือใช้ คุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆมาทำร้ายคุณนะ จะสะท้อนกลับไปถึงตัวเขาชนิดที่แก้ไม่ได้เลยนะครับ ต่อให้เขาจะพยายามหาวิธีแก้หาวิธีกันก็แก้ไม่ได้กันไม่ได้ นะ นั่น มีจริงๆด้วยนะครับ แต่ ไม่ทราบที่มานะครับคือเราไม่ได้เจาะว่าที่มานี้มาจากเขาหรือเปล่าแต่มีแน่นอนนะครับ คือ เป็นเรื่องของอสุรกายเป็นเรื่องของวิญญาณเป็นเรื่องของคุณไสยมนต์ดำ นะ เขาจะโดนแล้วแก้ไม่ได้ โดนแล้วแก้ไม่ได้ หากว่า มาจากการที่เขาส่งมาทำร้ายคุณ พวกเขาก็จะโดนสิ่งเหล่านั้นแหละเล่นงานนะครับโดน วิบากกรรม จากการทำสิ่งเหล่านั้นเล่นงาน มีอสุรกายเข้ามาเกี่ยวข้องมีอมนุษย์มาเกี่ยวข้อง มีคุณไสยมนต์ดำเข้ามาเกี่ยวข้อง โดนเองแบบแก้ไม่ได้นะครับแล้วก็ นอกจากจะเป็นเรื่อง นี้แล้วนะ ก็จะเป็นกรณีที่ว่าตัวเขานั้นป่วย มีอาการป่วย ข้อต่อ ช่องท้อง กรดไหลย้อนทรวงอก เส้นเลือดสมอง นะครับ มีอาการป่วยเหล่านี้ซึ่ง อันตรายถึงชีวิตได้เลยนะครับแล้วก็นะ จากที่ชีวิต ใช้ชีวิตได้อย่างปกติหรือชีวิตกำลังรุ่งก็จะพลิกกลับมา แย่กลับมาตกต่ำลงซะงั้นนะครับ รุ่นชนิดที่ว่า เมื่อสิ่ง ต่างๆมันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาเนี่ยเขาจะนึกถึงได้แล้วแหละ เขาจะนึกถึงได้ทันทีเลยว่าอ๋อสิ่งเหล่านี้ เคยทำกับคุณไว้นี่นะ สิ่งเหล่านี้เคยทำกับใครไว้นี่หว่านะครับ เคยทำกับใครไว้สักคนนี่นะครับเขาจะนึกถึงอย่างนี้เลย เจอปุ๊บเรานึกถึงว่าเคยทำแบบนี้กับใครไว้สักคน ก็จะสำนึกได้ก็จะรู้สึกอยากขอโทษแต่ ก็นั่นแหละต่อให้คุณอโหสิกรรมให้ต่อให้ คุณยกโทษให้ ก็ยังต้องรับอยู่ดีก็ยังต้องรับกับความลำบากนี้อยู่ดีนะครับ ทีนี้ พอนอกเหนือจากฉากนี้นอกเหนือจากฉากที่สำนึกผิดแล้วก็อยากขอโทษเนี่ย สิ่งที่เขาจะได้รับก็คือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไป มันล้มเหลวมันไม่เข้าท่า แล้วก็มันเข้าเนื้อเกิดหนี้สินรุงรังหรือลำบากถึงขนาดต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้คน นะครับไม่พอกินไม่พอใช้นะครับ ไม่เป็นที่หมายปอง ไม่เป็นที่หมายปอง ไม่เป็นที่จับตามอง ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่อง ความสัมพันธ์ นะครับ ไม่โดดเด่นไม่เป็นที่จับตามอง ทั้งที่ใจเขาน่ะอยากเป็นที่หนึ่งนะครับใจเขาน่ะอยากเป็นที่หนึ่งของสายตาทุกๆคน ไม่ปลอดภัย ไม่ปลอดภัยในการเดินทาง การเดินทางไม่ปลอดภัยการเดินทางไม่สะดวกแล้วก็ ไม่ได้รับการปกป้อง จาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อได้เดินทางเมื่อเสี่ยงอันตรายนะครับ และนอกจากนี้ตัวเขาเองนั้นก็จะไม่ได้รับความเคารพนับถือ จากผู้คน เขาจะ ไม่สามารถควบคุม ไม่สามารถกำหนด อะไรได้เลย นะครับ <coughs> ไม่มีความรอบคอบนะวางแผนอะไรไม่ได้เลยนะครับ วางแผนอะไร ไม่เป็นไปตามแผน และสุดท้าย โอ้ย ต้องไปทำผิด ต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในโหมดที่ ผิดศีลผิดธรรมนะครับ ผิดศีลผิดธรรมผิดกฎหมายผิดระเบียบ นะครับ ต้องอยู่อย่างนั้นนะ ต้องใช้ชีวิตในวิถีนั้น ไม่ว่าจะ ทำผิดกฎหมายผิดระเบียบผิดอะไรก็ตาม เพื่อเอาตัวรอดหรือ แม้กระทั่งว่า ทำผิดศีล โดยที่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ นะครับ ไม่ใช่แค่ใบนี้ใบนี้ก็ด้วยนะครับมีโอกาส นะที่จะไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของไม่เป็นเล็กเป็นน้อยเขา เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันสะท้อนกลับไปนะครับ จิตใจเขานั้นจะไม่สามารถอยู่ใน ศีลธรรมได้ จิตใจเขานั้นจะร้อนรน อยากไปทำในสิ่งที่มัน อยู่นอกเหนือศีลธรรมอยู่กับสิ่งที่มันผิด นะครับ <coughs> นี่คือ ทั้งหมดเลย ที่มันสะท้อนกลับไปหาพวกที่ไม่หวังดีต่อคุณในตอนนี้นะครับ มันจะค่อยๆเริ่มเกิดขึ้นกับคนพวกนั้น นะครับ การที่พบปะกันหากคุณยังพบปะกันอยู่ เขาอาจจะไม่ได้แสดงว่าเขาโดนนะครับแต่ตัวเขาเองรู้ดีว่ามันเริ่มเกิดอะไรขึ้น นะครับ ตามนี้นะครับคนที่เลือกไพ่กองที่1ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆมาติดตามกันเยอะๆนะครับแล้วก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะ แล้วก็ ตอนนี้ไม่ว่าคุณกำลังทำอะไรมุ่งมั่นตั้งใจอยู่กับอะไรนะผมขอให้ทุกๆอย่างที่ทำเป็นไปในทิศทางที่คุณคาดหวังไว้ นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ คนที่เลือกไพ่กองที่2สิ่งที่สะท้อนกลับไปหาพวกที่ไม่หวังดีต่อคุณตอนนี้ มีเรื่องอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ <coughs> แหม ไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยนะครับ ไม่เป็นที่รัก เพื่อนไม่ค่อยอยากคบนะครับ เพื่อนไม่อยากคบเพื่อนไม่อยากสังสรรค์ด้วย คนไม่ค่อยอยากคบคนไม่ค่อยอยากสังสรรค์ ผู้ใหญ่ไม่อุปถัมภ์ ไม่ได้รับการตอบสนอง ไม่ได้รับการอุ้มชู จากทั้งคนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หากขอพร ในเรื่องที่ดีมักจะไม่ได้รับ หากขอความช่วยเหลือมักจะไม่ได้รับ หากต้องการ ที่จะหยิบจับเงินก้อนใหญ่ ไม่ว่าจะทุ่มเทแค่ไหน ก็ไม่ได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนนั้น นะครับ <coughs> มีภาระต้องรับผิดชอบอย่างหนัก มีภาระที่สำคัญที่ต้องรับผิดชอบ แล้วก็ไม่มีใครทำแทนเขาได้ด้วยนะครับ ทุกอย่างจะหนักแล้วก็ไม่มีใครแทนได้ ต้องลำบากถึงขนาดที่ว่า ไปขอความช่วยเหลือจากผู้คน ไปหยิบยืม เงิน จากผู้คนหรือสถาบันการเงิน เพื่อให้ตัวเองนั้น อยู่ต่อได้นะครับ หากมี สิ่งที่ เขาพยายามที่จะทำ เป็นแนวที่ว่าเริ่มต้นใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือได้ทำใหม่ ปัญหาเพียบนะครับ ไม่ราบรื่น ปัญหาเพียบเลย อุปสรรคเพียบ ปัญหาเพียบ ดีไม่ดีคนที่อายุน้อยกว่าเขาจะนำปัญหามาให้ด้วยนะครับ โอ้ แล้วก็ ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน <coughs> ไม่มีความมั่นคงใดๆเลย แล้วก็เทวดาไม่อวยพรอวยชัยเลยนะครับ ทำบุญแค่ไหนก็ แพ้กรรมนะครับ ผลบุญความดีที่ทำเทวดาที่ คอยอารักขาช่วยอย่างเต็มที่ แต่ ขุนไม่ขึ้น ดันไม่ขึ้นนะครับ <coughs> ชีวิตตั้งอยู่บนความไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับ ชีวิตหลักลอย ไม่มีความมั่นคงอีกต่อไปนะครับ รู้สึกได้ถึงความไม่มั่นคง ในเรื่องต่างๆของชีวิตหรือการเงิน นะครับ เนี่ย แล้วเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้น เขาจะนึกถึงว่าเคยไปทำอะไรแบบนี้กับใครไว้สักคน หรือนึกถึงเลยว่านี่แหละ เคยทำแบบนี้ไว้กับคุณนะครับ อยากจะขอโทษ อยากจะขออภัยนะครับ แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนะว่าต่อให้คุณจะอโหสิกรรมให้ ต่อให้คุณจะยกโทษให้ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ กรรมก็ส่วนกรรม คุณอโหสิกรรมให้ ยกโทษให้ เขาก็ยังต้องรับสภาพแบบนี้อยู่นะครับ จนกว่าจะหมดวิบากกรรมนะ แล้วก็นอกจากเรื่องนี้สำนึกเนี่ยเนาะ ความเป็นอยู่ของเขาเนี่ย จะอยู่อย่างลำบากนะครับ ไม่พอกินไม่พอใช้ ถึงขนาดต้องร้องขอความช่วยเหลือจากผู้คน หยิบยืมจากผู้คนนะครับ ทำอะไรก็ลำบาก ผิดหวังผิดคาด ไปหมดเลยนะ ไม่เป็นที่หมายปอง ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องงานก็ไม่เป็นที่นึกถึง เรื่องความสัมพันธ์ก็ไม่เป็นที่นึกถึงนะครับ สิ่งที่เล็งไว้คาดหวังไว้ก็ไม่ได้นะครับ นี่ ไม่เป็นที่เอ็นดูของครูบาอาจารย์หรือผู้ที่มีความรู้นะครับ ผู้ใหญ่ไม่สนับสนุน หรือแม้กระทั่งเป็นไปได้ว่า ผู้ใหญ่บอกแล้วไม่ฟัง ผู้ใหญ่สนับสนุนแล้วไม่ฟัง เตือนแล้วไม่ฟัง รั้นนะครับ จนขนาดที่ว่าผู้ใหญ่ที่มีความรู้ที่สามารถช่วยเขาได้ ก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าบอกแล้วไม่ฟังเตือนแล้วไม่ฟังนะครับ วางแผนอะไรไว้ไม่เป็นไปตามเป้าเลยครับ คิดจะวางแผนคิดจะควบคุมอะไรไว้ไม่เป็นไปตามเป้าเลย ผิดแผนไปหมดนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับ สิ่งที่สะท้อนกลับไปหาพวกไม่หวังดีต่อคุณ นี่คือทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าลำบากนะครับ ลำบาก ลำบากแล้วก็หนักด้วยนะ เพื่อนไม่คบ คนไม่ติดต่อ คนไม่ตอบรับ คนไม่ช่วย มีภาระให้ต้องรับผิดชอบ แถมยังต้องคอยขอความช่วยเหลือจากผู้คนอีกนะครับ เริ่มทำอะไรก็มีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรคเนาะ ไม่เป็นที่คาดหวัง ไม่เป็นที่หมายปอง แล้วเขาจะสำนึกเองนั่นแหละครับ เขาจะนึกขึ้นได้เองว่าเคยไปทำอะไรไว้กับใครสักคน ถึงได้เจอสถานการณ์อย่างนี้นะครับ เขาจะนึกขึ้นได้เองนะครับ แล้วสิ่งที่หน้าไพ่บอกมาเนี่ย ตัวเขาเองจะเป็นคนที่รู้ดีที่สุด ตัวเขาเองจะรู้สึกได้ ดีที่สุดว่าเกิดเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นกับพวกเขานะครับ ตามนี้นะครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2ถ้าชอบถ้าถูกใจมาดูกันเยอะๆนะครับ มาติดตามกันเยอะๆ ขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของผมนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ มุ่งมั่นที่จะทำ อะไรอยู่ ขอให้ทุกๆอย่างที่ทำนะเป็นไปในทิศทางที่คุณ คาดหวังไว้นะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ